โอเคครับ ก็วันนี้จะมาแจกโปร point blank zepetto นะครับผมจากค่ายแม็กโปรบอทเนาะเขาเป็นโปร pb เซิร์ฟแท้ฟรีนะครับผมย้ำนะครับว่าฟรีนะไม่เสียตังค์นะครับ ก็ส่วน pb เซิร์ฟเถื่อนหรือเซิร์ฟอื่นๆก็ไปดูในช่องผมได้นะครับ ช่องผมก็เคยแจกไว้นะ ก็วันนี้จะมาเล่นโปร pb เซิร์ฟแท้นะเป็นโปรฟรีเนาะก็ให้เราสมัครสมาชิกก่อนนะครับผมก็ สมัครสมาชิกผมสมัครให้ดูผมสมัครไป โอเค แล้วก็สมัครสมาชิกนะครับโอเคกดโอเคเสร็จก็นี่ มานี่นะใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านเนี่ยสมัครไปเมื่อกี้นะครับกดเข้าสู่ระบบ จากนั้นนะครับก็นี่เป็น Discord นะจะเข้ามาแบบพูดคุยกันได้นะครับผมมีปัญหาอะไรก็เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดเนาะก็จัดการเลขเครื่องไม่ต้องจัดการนะครับโปรแกรมมีจัดการเลขเครื่องให้อัตโนมัตินะครับก็ไปที่ดาวน์โหลดนะแล้วก็กดสีเขียวนะดาวน์โหลดโปรแกรมตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่นะครับ โอเคได้อย่างนี้ก็ให้คลิกขวาแต่ขวานะครับ นี่แล้วก็ ให้เรา run ได้เป็นตัวโปรแกรมนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็กดตรงนี้นะ more info แล้วกด run นะครับ โอเค แล้วก็โปรแกรมมัน reload สักครู่นะครับ โอเค ก็มาโหลดแล้วเสร็จแล้วอัปเดตอะไรเสร็จแล้วก็ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ที่เราสมัครสมาชิกกับรหัสผ่านไปนะครับในเว็บนะเหมือนกันนะครับ โอเคก็กดล็อกอินอีกรอบนะ ให้ขึ้น Messenger 2 อันเมื่อกี้นะครับผมรอบแรกเหมือนกับมันบันทึกเลขเครื่องนะรอบ2ก็ล็อกอินปกตินะครับแล้วก็เลือกไปที่ point blank zepetto นะนี่มันสามารถเลือกตรงนี้ได้เนาะ กดสตาร์ทเลย เอาวันใช้งานหมดไม่ได้เช่าโปรหรอ เอาลืมเช่าโปรก็ต้องไปเช่าโปรก่อนนะครับนี่นะก็เลือกมาที่ point blank นะครับโอ้ยเน็ตช้าว่ะเน็ตผมกากนะครับต้องขออภัยด้วยเอากดนี้ กดเช่ากดโอเคถ้ากดโอเคไม่ได้กด enter ไปนะครับ โอเคเช่าโปรแกรมสำเร็จแล้วเนาะนี่มันจะขึ้นวันบอกนะครับก็ ให้เราเลือกไป point blank zepetto แล้วก็กด start อีกรอบ นะโอเคถ้าเป็น Windows 11ได้กด yes นะครับส่วนเป็นถ้าเป็น Win 10ไม่กด no นะผมเป็น Windows 10 นะกด no นะครับโอเคก็เข้าเกมได้เลย เดี๋ยวขอเปิดเพลงหน่อย เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูสั้นๆนะครับก็ โปรแกรมนะสถานะปลอดภัยนะผมไม่มีการโดนดักแบนนะแล้วก็มีแบน auto ด้วย ก็อัปเดตล่าสุดนะครับวันที่ 20 เดือน 10 2567 นะนี่ดูได้นะครับ
เสียเธอไป
ก็โปรแกรมให้ปรับจอเป็น Windows Mode ก่อนนะครับผมก่อนใช้งานเนาะพอเป็น Windows Mode เสร็จแล้วก็ให้เรากดโอเคนะครับผมหน้าล็อบบี้นะก็คือหน้าเลือกเซิร์ฟไปแหละ อ่ะ นี่กดโอเคไปนะ โอเคเมนูโปรก็จะติดแล้วนะครับผม ก็กด F1 นะเปิดเป็นเมนูนะผมเมนูก็ใช้งานง่ายนะผมไม่ต้องกดย้ำหลายๆรอบนะกดครั้งเดียวก็ได้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไป เล่นดูสักนิดนึงแล้วกัน <coughs> ก็โปรแกรมนะครับใช้งานได้ตามปกตินะผมกด F1 เปิดเป็นเมนูก็ผมเปิดตามนี้แล้วกัน ปรับเป้านะครับใช้งานได้หมดนะ ฟังก์ชันก็ใช้ได้หมดนะผมเดี๋ยวผมจะใช้ดู ประมาณนี้แล้วกันที่ผมใช้เนาะ มีการถ่ายจอด้วยนะครับถ้าเปิดแล้วการถ่ายจอไม่ติดเนาะแต่ผมขอปิดไว้กันเพราะผมต้องอัดคลิปอะ โอเคครับก็โอเคตามนี้แล้วกันอ๋อสำหรับด่านที่ไม่มีเป้านะครับก็เรามีเป้าให้นะเป็นเป้ากลางจอนะเห็นไหม ไม่ต้องห่วงนะครับผม ชิวนี่ไงแตก แตก
Triple kill.
ตายหมดอ่ะตายหมดอ่ะชิวจัด ก็ยิงได้ไม่เด้งแดงไม่เด้งหลุดนะครับผม โอ้ยเฮียโดนเลย ปืนอะไรบ้างเนี่ยโอ้เปิดมาแค่ปืนเดียวเองวะไม่เป็นไรหรอก
Double kill.
นี่ไง
Triple kill.
นี่ไง ก็ตามโปรแกรมไอ้ กันแบนนะผมให้เรียบร้อยนะไม่ต้องห่วงครับโอ้ยโดนระเบิดอีกแล้วไอ้เหี้ย นี่ต้องโดนกูสักรอบละแม่ง เอาเหี้ยนี่ก่อนไอ้ เหี้ยนี่
Chain killer.
นี่คือกระสุนหมด
Chain killer. Headshot. Chain killer.
นี่แม่งตกกับพริบว่ะ โอ้ โอ้อะไรอ่ะ
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้ดูระเบิดไม่พักเลยว่ะเหี้ยอะไรเนี่ย นะก็ผมมาเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับผมก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับแจกฟรีจนถึงสิ้นเดือนเนาะ ชิลๆไปเจอกัน